วันนี้พามาเฟิร์นดูเฟิร์นข้าหลวงเนาะ เฟิร์นข้าหลวงที่สวนเรามีหลายสายพันธุ์ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้พาจะพามาดูเฟิร์นข้าหลวงที่สวน อันนี้พันธุ์อะไรเนาะนี่ บอไลฟ์สดดอก สวยมากนางสวยมาก ถามมาได้ทักมาได้ค่ะ บริการมีส่งนะคะ ส่งทั่วไทย มีทุกไซส์ค่ะ มีทุกไซส์ มีทุกไซส์นะคะ เดี๋ยววิดีโอจะยาวไป มีเยอะนะคะ มีหลายกอ มีหลายสายพันธุ์ สายพันธุ์อะไรก็ถามมาได้ค่ะ สายพันธุ์อะไรก็ถามมาได้ เราดูแลเองเลี้ยงเองนะ อันนี้นางเพิ่งเริ่มสาวๆ ส่วนมากจะเป็นสบายนาง สบายนางมีหลายตัวนะคะ อันนี้สบายนางก้ามปู อันนี้สบายนางนั่นเลย เนาะ และมีไซส์เล็กด้วยนะคะ ถามมาได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวยไหมคะ สวยค่ะ สวยค่ะ สวย สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ